28 มีนาคม 2568 วันนี้อาจจะเป็นวันที่ใครหลายคนตกใจ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองนะคะ โดยอุตุก็ออกมาประกาศแล้วค่ะว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมาค่ะ ขนาด 7.4 ความลึก 10 กิโลเมตร อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ 326 กิโลเมตรนะคะ แรงสั่นไหวนี้รับรู้ถึงประเทศไทยค่ะ ทั้งภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล และวันนี้ก็มีรายงานว่าตึกถล่มด้วยนะคะ เป็นตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่าน่าจะมีคนงานอยู่ด้านใน ตอนนี้ก็มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินว่าน่าจะมีคนอยู่ทั้งบาดเจ็บแล้วก็สูญหายกว่า100ชีวิตเลย เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ในการค้นหาผู้รอดชีวิตด้วยนะคะ พูดถึงรอยเลื่อนสกายค่ะ ก็เป็นรอยเลื่อนที่ตอนนี้ยังมีพลังอยู่ เป็นรอยเลื่อนในประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งเป็นรอยเลื่อนตามแนวขนาน ชนิดเลื่อนไปทางขวาค่ะ มีแนวการเคลื่อนตัวในทิศเหนือกับทิศใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ระหว่างแผ่นอินโดออสเตรเลียกับแผ่นยูเรเซียค่ะ มีความยาวประมาณ 1,200 กิโลเมตรเลยนะคะ แผ่นเปลือกโลกอันนี้ แล้วก็พาดผ่านเมืองสำคัญของเมียนมาอย่างมันดาเลย์ สกาย พะโค แล้วก็อยู่ใกล้กับย่างกุ้งด้วยค่ะ แล้วเคลื่อนตัวด้วยอัตราประมาณ 18-20 มิลลิเมตรต่อปี มีการเคลื่อนที่ทุกปีนะคะ เพียงแต่ว่ารอบนี้อาจจะเลื่อนเยอะแล้วก็รู้สึกเยอะด้วย ในอดีตมีการบันทึกเอาไว้นะคะว่าทำให้เกิดแผ่นดินไหวหลายแห่งอย่างปี 1930 ที่พะโค ตอนนั้นเนี่ยขนาด 7.3 มีผู้เสียชีวิตกว่า 500 คนค่ะ และยังมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในปี 2012 ที่ภาคกลางของเมียนมาขนาด 6.8 นะคะ เนื่องจากว่ารอยเลื่อนนี้อยู่ใกล้เมืองใหญ่ของเมียนมา เมืองสำคัญโดยเฉพาะย่างกุ้ง แล้วก็มันดาเลย์ค่ะ มีประชากรหนาแน่นนะคะ จึงเป็นรอยเลื่อนที่ต้องจับตามอง เพราะว่ามีโอกาสก่อให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเหมือนครั้งนี้ค่ะ